ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
Birthday to you. Happy birthday to you.
ซีนเกิน
Happy birthday.
ไม่ไปทำอะไรมาบ้างมือ อ่ะร้องต่อ
Happy birthday ยังไม่จบอีกรอบไป Happy birthday summer day to you เออเออ Happy birthday summer day to you. Happy birthday.
Happy birthday. Happy birthday to you.
ขอให้งานเข้าเยอะๆนะ
เด็กดีนะลูก
อธิษฐานเลยอธิษฐานก่อนเร็ว
ขอบคุณทุกคน
เดี๋ยวมีงานได้งานกับย่านะ
ปล่อยป้ารวยๆนะลูก Happy birthday ค่ะ
มีความสุขเป็นเด็ก
9 ขวบ
ดังๆเปี้ยง
ถ่ายรูปหน่อยดิ
นี่ไงใส่วิดีโออยู่
ไม่เอารูปเอาภาพนิ่ง
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ